สวัสดีค่ะ พบกับ Julie Crochet อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนขึ้นลายใหม่นะคะ ก่อนอื่นเราให้ทำโซ่นะคะ ความยาวตามที่ต้องการนะคะ อันนี้คือรอบตัวนะคะ หลังจากนั้นก็นำความยาวโซ่มาผูกติดกันนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราจะทำห้าเส้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ทำห่วงถัดไปแบบนี้นะคะ ควักไหม สองครั้งนะคะ ได้สองเส้นแล้ว ทำห้าเส้นนะคะ เราจะได้ห้าเส้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้ทำโซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นับโซ่ละด้านล่างค่ะ ไปหกตัวนะคะ อ่า ให้แทงลงตัวที่หกนะคะ แบบนี้แล้วก็ควักไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ควักไหมหนึ่งครั้ง โซ่ถัดไปทำอีกเหมือนกันนะคะ แทงทะลุผ่านแล้วก็ควักค่ะ เป็นตัวที่สอง ทำแค่สามตัวนะคะ ตัวที่สาม หลังจากนั้นก็ทำโซ่ห้านะคะ สอง สาม สี่ ห้าค่ะ หลังจากนั้นเรานับมาหกตัวนะคะ แล้วก็ควักไหมขึ้น ทำห้าตัวเหมือนตัวแรกเลยค่ะ สอง สาม สี่ ห้าตัวนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ทำสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ จนมา อ่า ตัวสุดท้ายนะคะ เราก็จะเชื่อมกันค่ะ สอง สาม สี่ ส่วนตัวที่ห้านะคะ เราจะเชื่อมโซ่ที่ห้าด้วยกัน แล้วก็ดึงใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะขึ้นโซ่สามเหมือนเดิมค่ะ สอง สาม หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำตัวต่อไปเลยค่ะ ช่องถัดไปนะคะ ควักใหม่สองครั้ง ตัวที่สอง แล้วก็ อ่ะ ตัวที่สาม หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำห้าโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตัวถัดไปเราจะ นี่ค่ะ พัน พันหนึ่งรอบแล้วก็ใช้หัวเข็มแทง ห่วงโซ่เดียวกันกับเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ควักไหมขึ้นสองครั้งค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ได้สามเส้น ตัวแรกสามเส้นนะคะ แล้วก็ต่อไป ทำเหมือนกันนะคะ ห่วงโซ่ถัดไปค่ะ ตัวที่สอง แล้วก็ ตัวที่สามนะคะ ก็จะได้รูปแบบเป็นแบบนี้นะคะ สามเส้นเชื่อมด้วยห้าโซ่ แล้วก็อีกสามเส้นนะคะ ต่อไปทำโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็ อันนี้ที่สามตัวที่ทำไว้นะคะ เอาตัวกลางนะคะ นับหนึ่งข้ามไปหนึ่งโซ่นะคะ หนึ่ง สอง เอาตัวที่สองนะคะ ควักไหม แล้วก็ควักไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่สี่โซ่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ อ่า เราก็จะมาเชื่อมต่อนะคะ สาม ตัวที่สี่ แล้วก็ เชื่อมต่อเลยค่ะ ควักไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่สามนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่สามเหมือนเดิมค่ะ สอง สาม หลังจากนั้นนะคะ แทงหัวเข็มในโซ่ถัดไปค่ะ ควักไหม แล้วก็แทงหัวเข็มในโซ่ถัดไปอีกค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ได้สามตัว อันนี้จะที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็ทำโซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็ม ลงช่องว่างตรงนี้นะคะ หนึ่ง ทำเจ็ดตัวนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำโซ่สามค่ะ แล้วก็อีกสามตัวล่างเนี่ยค่ะ ก็พันหัวเข็มแล้วก็แทงทีละห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ทำโซ่สามเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เชื่อมด้วยตัวด้านล่างนะคะ โซ่ แทงหัวเข็มแล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ ควักไหมหนึ่งครั้ง ค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สาม แล้วก็ทำตัวถัดไปค่ะ ทำเหมือนก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนกัน มาถึงตัวสุดท้ายแล้วก็เชื่อมกันนะคะ ดึงไหมแบบนี้นะคะ อ่า ได้แถวที่สามแล้วนะคะ ต่อไปก็ขึ้น ตัวสุดท้ายนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ สามโซ่ แบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม อ่า อ่า เริ่มใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สองโซ่นะคะ พันหัวเข็ม แทงห่วงถัดไป แล้วก็ควักไหมหนึ่งครั้ง แล้วก็เหลือไว้แบบนั้นนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แทงลงไป แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ให้เหลือสามเส้นแบบนี้ แล้วก็รวบเป็นครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ ควักอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็เชื่อมด้วยสาม สี่ ห้า ห่วง ห้าห่วงนะคะ หลังจากนั้น ตัวแรกนะคะ ของที่เราทำไว้นะคะ ห่วงที่หนึ่ง ควักไหม แล้วก็ ควักไหมขึ้นมาแบบนี้ ให้เหลือสอง สอง สามเส้น แบบนี้นะคะ แล้วก็ควักไหมอีกทีนึง สามครั้งนะคะ ควักไหมสามครั้ง แล้วก็จะเหลือแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็รวบทีเดียวนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ดึงรวบทีเดียวนะคะ แบบนี้ แล้วก็อีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม เชื่อมด้วยโซ่สามนะคะ หลังจากนั้นเราจะ แทงหัวเข็มลงช่องถัดไปนะคะ ข้ามไปหนึ่งช่องนะคะ หนึ่ง สอง เอาช่องที่สองนะคะ แทงหัวเข็ม แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็แทงหัวเข็ม แล้วก็ควักไหม แบบนี้นะคะ สามครั้งนะคะ ในแต่ละห่วงนะคะ อีกรอบนึงนะคะ อ่า ได้สามแล้ว แล้วก็ รวบทีเดียว แล้วก็หนึ่ง เชื่อมด้วยโซ่สามนะคะ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนหมด เจ็ดเส้นนะคะ แต่ว่าต้องข้าม นะคะ ข้ามหนึ่งเส้น ข้ามหนึ่งห่วงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราได้ตัวสุดท้ายแล้วเราจะทำห่วงห้าห่วงนะคะ ห้าโซ่นะคะ แล้วเราก็จะ พันหัวเข็มแทงลงโซ่ที่หนึ่ง ที่เป็นแถวนะคะ ขึ้นมาสามตัว สามเส้นนะคะ สอง ทำเหมือนครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็รวบครั้งเดียวนะคะ สามครั้ง แล้วก็พันหัวเข็มแบบนี้นะคะ แล้วเราจะเชื่อมตัวถัดไป แบบเดียวกันนะคะ พันหัวเข็ม แทงห่วงตาม ตาม ตามแนวเส้นเลยค่ะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ลอดหนึ่งครั้ง แล้วก็เหลือไว้นะคะ เหลือไว้สี่เส้น แล้วเราก็รวบทีเดียวนะคะ ก็รวบทีเดียว ค่ะ แล้วก็เชื่อมด้วยห้าเส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะ ขึ้นมาเริ่มตัวแรกนะคะ พอเราทำเสร็จแล้ว ขึ้นโซ่แปดโซ่นะคะ แล้วก็ควักไหมตรงช่องระหว่างตัวที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยสองโซ่แบบนี้ ควักไหม หนึ่ง สอง ตัวสุดท้ายนะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เชื่อมด้วยเส้นที่ห้านะคะ แล้วก็ ทำเส้นหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วก็เชื่อมด้วย ห้าห่วงเหมือนเดิม แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ วางเส้นแบบนี้ หนึ่ง แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่สองนะคะ เมื่อเราทำรอบแล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมตัวกันแบบนี้นะคะ เราก็จะทำ ตรงเหมือนเริ่มแรกค่ะ ที่เราทำสามโซ่ อันนี้แต่ด้านนี้ทำสองโซ่ไว้ก่อนนะคะ อีกด้านต้องแบบวนกลับมาอีกรอบนะคะ หลังจากนั้นก็เชื่อมด้วยห้าโซ่ค่ะ เหมือนตัวที่เราเริ่มต้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำห้า เส้นนะคะ มันจะมีสองตัวนะคะที่เชื่อมแบบนี้ นี่ แล้วก็ตัวแรกเลย เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สี่ ห้า จะเล็กหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ เหมือนครั้งแรกที่เราเริ่มต้นนะคะ อันนี้คือทำให้ดูเหมือนเริ่มต้นนะคะ ในการเชื่อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำตัวที่หนึ่งนะคะ สอง สาม แล้วก็เชื่อมด้วยห้าโซ่ค่ะ สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ห้าตัว เหมือนเริ่ม เหมือนเริ่ม เหมือนเริ่มครั้งแรกที่เราทำอะค่ะ เหมือนตัวเริ่มต้น เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เหมือนตัวเริ่มต้นเราก็ รูปลักษณ์ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ